สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกแดงเดือดยกที่ สอง ของฤดูกาลนี้ ซึ่งกลายเป็นลิเวอร์พูลที่เปิดรังแอนฟิลด์เสมอกับ manchester united ไป สอง ประตูต่อ สอง ทั้งที่หงแดงถูกมองว่าเป็นต่อปีศาจแดงเยอะอยู่พอตัว ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดจากเกมนี้กันสักหน่อยนะครับ ประเด็นแรกนะครับตามหลังอีกครั้งในเกมลีก หก นัดหลังสุดนั้น เชื่อหรือไม่ว่ามีถึง สี่ เกมที่ลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งไปก่อน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทั้งที่ในเกมลีก สิบสาม นัดแรกของซีซั่นนี้ของพวกเขาตกอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบที่ว่าเพียง สี่ หนเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านลบซะทีเดียว เพราะตอนนี้เท่ากับว่าลิเวอร์พูลได้แต้มจากเกมที่เป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนในซีซั่นนี้ สิบสาม คะแนนเข้าไปแล้ว โดยในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลปัจจุบันนี้นะครับ มีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บแต้มจากเกมที่ตามหลังไปก่อนได้มากกว่าพวกเขาที่ สิบสี่ คะแนนเลยทีเดียว ประเด็นต่อมานะครับ แมนยูรอดจากสถิติที่น่าอับอาย ก่อนลงเล่นเกมนี้นะครับ แมนยูไนเต็ดแพ้ในลีกมา สาม นัดติดต่อกัน ซึ่งตอนแรกถ้าพวกเขาแพ้เกมนี้อีก มันก็จะทำให้เป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ทีมสีแดงแห่งเมือง manchester united ปราชัยในเกมลีกภายในฤดูกาลเดียวกันมากถึง สี่ เกมรวด แต่ทีมของรูเบน อโมริมก็รอดจากเรื่องนั้นไปได้ ประเด็นต่อมานะครับ รอมานาน รู้หรือไม่ว่าครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่แมนยูไนเต็ดบุกมายิงที่แอนฟิลด์ได้อย่างน้อย สอง ประตูในเกมเดียว มันเกิดขึ้นตอนไหน เฉลยเลยนะครับ ก็คือเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง โดยวันนั้นนะครับ ปีศาจแดงบุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง กลับบ้านจากผลงานของราฟาเอล ดาซินวา และโรบิน วานเพอร์ซี่ ประเด็นต่อมานะครับ ความเก่งกาจของซาลาห์ผลงานในเกมนี้ทำให้เท่ากับว่าซาลาห์ทำประตูหรือแอสซิสต์ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกได้ถึง สิบสอง นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว จนทำให้มันถือเป็นครั้งที่ สาม ที่เขาทำผลงานแบบนั้นได้อย่างน้อย สิบสอง นัดรวด ต่อจากที่เคยทำได้ สิบสอง นัดติดต่อกันเหมือนกันในปี สองพันยี่สิบสาม และที่เขาทำเอาไว้ สิบห้า นัดติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ซาลาห์ยังทุบสถิติการเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดภายในช่วง สิบเก้า นัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกแต่ละฤดูกาลอีกด้วย เพราะตัวเลขของเขาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ลูกแบ่งเป็นการยิงเอง สิบแปด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ ส่วนเจ้าของสถิติเดิมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหลุยส์ซัวเรส รุ่นพี่ของเขาในรั้วแอนฟิลด์ที่เคยทำได้ สามสิบ ลูกในช่วง สิบเก้า นัดแรกของฤดูกาล สองพันสิบสาม โดยตอนนั้นนะครับ ซัวเรสทำไป ยี่สิบสาม ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์
และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ